พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาขึ้นตามโบราณราชประเพณี หนึ่งในพระราชพิธีอันสำคัญยิ่งคือพระราชพิธีหล่อพระพุทธรูปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอันได้แก่พระพุทธรูปปางลีลาสูงเท่าพระองค์ ปัจจุบันประดิษฐานณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ พระพุทธรูปปางนาคปรก และพระพุทธรูปปางสมาธิ โปรดให้เชิญไว้ณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต ในวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชพิธีเบิกพระเนตรฉลองพระพุทธรูปขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระพุทธปฏิมาซึ่งสร้างขึ้นตามราชประเพณีนี้จึงเป็นการประกอบพระราชกุศล ที่แสดงให้เห็นว่าทรงเป็นพุทธมามกะ ผู้เลื่อมใสศรัทธาและทรงจรรโลงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไป